สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับอ่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องครับผม มาพบกันในวันที่หกนะฮะตอนบ่ายๆบ่ายสองนะฮะ วันนี้ก็จะเอาคลิปมาฝากนะครับผมมีชื่อว่าคลิป เลขปักหลักหน่วยนะเลขติดสี่ตัวนะขอเป็นเลขติดนะสี่ตัวติดหน่วย นะ ปีที่แล้วเดินเข้าตลอดปีนะ ปีนี้มันมีสิทธิ์เดินสิบด้วย หน่วยด้วยนะอยู่ในนั้นมีนะ อ่ะเขียนให้ชมนะครับผม ก็ต้องตามปลายปากกาอีกเหมือนเดิมนะถ้าไม่มีปลายปากการรับรองดูไม่ออกดูไม่ออกนะ พูดให้ฟังเฉยๆไม่เข้าใจแน่นอนนะ อ่ะตามชมปลายปากกาครับผม ก่อนรับชมรับฟังแล้วก็มาดู คำเตือนกันก่อนนะครับ อ่าวันนี้ ลมดื้อนะ พัดดีนะพัดจัด ตรงไหนก็พัดนะ น้ำหนัก แผ่นริ้วแผ่นกระดาษพลาสติกปิ้วนะกินกระดาษดีนะ อ่ามาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมการคำนวณตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้นสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะฮะ ช่องปู่เยี่ยมพารวยคำนวณหวยรัฐบาลนะฮะคำนวณให้ชม อ่าไม่ยากนะ เราใช้หลักหน่วยนะที่จะทำ หลักหน่วยนี่บวกด้วยสามนะ บวกด้วยสามที่หลักหน่วยเดี๋ยวจะแต้มสีให้นะ ถ้าไม่แต้มสีเดี๋ยวจะไม่รู้ว่าเอาตรงไหนบวกตรงไหน สามนี่เป็นตัวเลขมาตรฐาน นำมาบวกบวกทุกงวดนะ นี่ใช้หลักหน่วยนะฮะ บวกสามงวดพร้อมกันเลยก็ได้นะ เนื่องจากว่ามันง่ายดี หน่วยบวกสาม หน่วยบวกสามอ่ะ แต้มลงมาลึกๆหน่อย นี่นะ เสร็จแล้วเราก็ดูผลบวกกันนะ เดินบวกได้แล้วเดินสามแต้มนะสี่บวกสามเป็นเจ็ดนะ ผลลัพธ์ได้เจ็ดแปดเก้านะ เข้าที่เก้าหลักหน่วยนะครับผม นี่เข้าเข้าเข้าที่เก้านะเข้าที่นอ ออกเก้าเจ็ดเก้านะ สามบวกเก้าเป็นสิบสอง สองสามสี่ เข้าหลักหน่วยที่นออีกนะเข้าที่สามนะ สามบวกสามเป็นหก หกเจ็ดแปด อ่าหัวนี้จะเข้าตามมาอีกหรือไม่นะ อ่าผลลัพธ์ได้ตัวไหนนะ เข้าที่เก้านะเห็นไหม ตัวที่มันเข้า เข้าที่สามนะ งวดนี้จะเข้าที่ตัวไหนนะ คาดการว่าไม่หกก็เจ็ดนะครับผม ต้องมาหลักหน่วยแน่ๆไม่หกก็เจ็ด อ่ะถ้าว่ามันเข้าแล้วเราจะทำยังไงมันต่อนะ เจ็ดแปดเก้า เข้าทั้งสิบทั้งหน่วยนะงวดนี้ สองสามสี่ เข้าหน่วยสามตัวเดียวนะ เก้าบวกสามเป็นสิบสองกับสองสามสี่ เก้าสามบวกสามเป็นหกกับหกเจ็ดแปด สี่บวกสามเป็นเจ็ดเจ็ดแปดเก้าติดเก้าหลักหน่วยนะฮะ หลักสิบก็อยู่ในที่เดียวกันนะฮะ สี่ ห้าหกเจ็ด สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เรามีหลักสิบมาให้ดูนะ หลักสิบที่ทำไปที่ ที่หลักสิบก็มีนะครับผม เดี๋ยวเราค่อยไปจับใส่สูตรที่จับหลักสิบโดยเฉพาะนะฮะ อ่าใครมีตัวเลขตัดออกก็ตัดออกสักสองตัวก็จะเหลือตัวเดียวนะแต่สำหรับผมคิดว่าหกกับเจ็ดจะต้องมานะงวดนี้ หกเจ็ดนี่จะต้องติดหน่วย เอาไปใส่ศูนย์กับหนึ่งจะพอดีเลยนะ เพราะว่าหลักสิบทำได้ศูนย์กับหนึ่ง หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดได้ไหม ศูนย์หกศูนย์เจ็ดได้ไหมก็ประมาณนั้นนะ แต่ว่าแปดนี่อาจจะถึงก็ได้นะ สิบแปดก็ไม่แน่นะสิบเจ็ดสิบหกก็ไม่แน่นะ เดี๋ยวค่อยติดตามหลักหน่วยหลายๆงวดนะครับผม จะทำให้ชม หลายๆสูตรนะ นี่นี่ย้อนหลังให้ งวดสองงวดพอพอดีกันนะ งวดก่อนก็ติดสองสามสี่ก็ติดหลักสี่นะหลักหน่วย ติดกำลังติดเดินดีนะครับผม อ่ะถ้า เอฟ ซี แฟนช่องใครที่มีเลขดับ หน่วยออกหรือหน่วยมาชนก็สามารถคัดได้หนึ่งตัวนะ วางที่หลักหน่วยกันลองดูนะครับผม ก็ได้ตัวเลขเอาสำเร็จออกมาแล้วก็กลับไว้มั่งเพราะว่า มันเป็นเลขวิ่งได้นะ วิ่งสิบ วิ่งหน่วยได้นะ อ่ะหมดเวลาแค่นี้นะครับผมเอาลาพาจาก ก็ลองจับกันดูนะ อ่า จะมาตามนี้ไหม รอผลกันนะครับผม อ่าหมดเวลาเพียงเท่านี้นะครับผม หกเจ็ดแปดมาหนึ่งตัว จะเข้าหน่วยตามระเบียบหรือไม่ วิธีการก็คือ ทำแบบไหนหน่วยบวกสามนะลืมเขียนให้ดู หน่วยบนนะ นอบอนี่แหละบวกสาม เท่ากับเดินไปสามแต้ม เอาสี่ก็ได้นะ มันมันไม่มีผลเท่าไหร่นะสี่ก็พอจับได้นะ เอาสามเอาสี่ได้ทั้งนั้นนะ หมดเวลาแค่นี้นะครับผมเอาลาพาจากโชคดีมีสุขทุกท่านนะ นำไปจับใส่เลขในใจของท่านลองดูจะถูกกันไหมไปแล้วไปแล้วหมดเวลาพอดี